สวัสดีครับ นำผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลที่สนาม BU Stadium หรือว่าสนามมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับเป็นเกมระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดเจ้าบ้านพบกับการท่าเรือ FC ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ซ้ายเป็นวีรพัฒน์นชยาเออร์ตันคอนกาเวสมานูเอลทอมเบียทั้งขวาเป็นทิสตองโดนะครับตรงกลางมีปกเกล้าอานันต์วิศรุอินอุระทศวรรษลิมวันนัทเถียรนะครับแนวรุกมีเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสวันเดอร์ลุยแล้วก็แอนโทนีคาร์เตอร์นะครับส่วน
บอลเปลี่ยนออกมาครับ ด้านซ้ายฝากที่วันเดอร์ดวลกับทางฟิลิปวันนี้มันแน่ครับตัดเข้ามาโยกหลบอีกทีเอาแล้วครับฉีกได้หนึ่งอีกทีหนึ่งยังโยกเข้าขวาไม่ได้ครับโดนเจอบังคับไปทิ้งตัวล้มผู้สินไม่ว่าอะไร พยายามบังคับเหมือนกันนะครับไม่ให้เล่นง่ายๆทางซ้ายโบนิยาก็หนีคืนเหมือนกันหนีเอเบอร์ตันเขาซัดลูกนี้โอ้โหชนคานครับโอ้โหไม่ทันเลยครับฟอร์เกสการ์ดโอกาสของท่าเรือได้ทีหนึ่งโกซุนกี ให้มาที่ฟิลิปโรเลอร์ ฟิลิปมีเวลานะครับเลือกแล้ววางเข้าไปเอ้าจับบอลแล้วจะตั้งให้กับปกรณ์ยังดีครับมันสั้นเกินไป บอลออกมา ศิวกรฝากต่อโอสวยเลยครับตามช่องโกเลงแล้วไปดึงจังหวะพอช้าต้องแก้ไขแล้วครับ ถ่ายกลับหลังมาศิวกรให้จตุรพัฒน์ ปกรณ์ โกซุนกีอีกทีหนึ่งต่อมาที่ปกรณ์เห็นแล้วครับออกมาที่ฟิลิปโรเลอร์ ฟิลิปยอดเข้ามาโอ้โหแหมคนขึ้นเป็นศิวกรจากขุปสาก็ยากหน่อยนะครับ
แต่การเซตเกมของการท่าเรือนี่ทำกันสวยเลยนะครับ
เฮแบตตี้เลือกปั่นเข้ากรอบแล้วอุ้ยตกใจเลยครับออกจากขาลูกนี้
โอ้โหบอลพุ่งไปจรวดเลยครับแล้วฮุบลง กลายเป็นว่าผ่านหน้าปากประตูไปครับ ดูเท้าซ้ายข้างหลังมุมตรงนี้โอ้โห แม่ พุ่งมาเป็นลูกไฟเลยครับบอลฮุบตกพื้นด้วยครับ ถ้าตรงกรอบมี ถือว่าจะได้ลุ้นถึงประตูเหมือนกันนะครับ
ไกลๆครับ69อีกทีหนึ่งเฮเบอร์ตี้แลบขึ้นบนไป หักข้อกลับมาที่วันเดอร์ ไม่มีพื้นที่ให้เขาได้ฉีกเลยนะครับแต่เปิดเข้ามาได้โป่งลูกนี้โอ้โห เฮเบอร์ตี้ครับ
โอ้โหบอลวางมาถึงหัวเฮเบอร์ตี้ได้สะบัดเต็มๆเลยนะครับแต่บอล มันเหินข้ามคานออกไปครับ
กลายเป็นดีเลยครับการท่าเรือตัดมาได้ บดินทร์ผาลา เอาให้ต่อช่องนี้บเดียเบียชนกันโซเรสเอาพลาดครับโซเรสข้างในมีโบนิยาโซเรสดีไซก้อยชาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0การท่าเรือขึ้นนำโดยเนลสันโบนิยายิงทีมเก่าครับ
โอ้โหต้องชมตั้งแต่ซูเรสเลยนะครับความแข็งแกร่งของเขาครับเบียดเอาทอมเบียเดียวร่วงไปเลย แล้วหลังจากนั้นนี่เปิดมาหน้าปากประตูครับ โบนิย่าวิ่งเข้ามาชาร์จตรงนี้หายไปเลยครับ ประตูแรกในฤดูกาลนี้ครับของเนลสันโบนิย่า เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ ให้มาเนี่ยชนเอาไม่อยู่นะครับทอมเบียโอ้โหล้มขมั่มเลยครับ แล้วโซเลสมองข้างในปั่นไส้ก้อยมาโอ้โหแล้วแม่นมากนะครับจังหวะเข้าทำตรงนี้เด็ดขาดมาก นี่ครับชน2ทีจนตัวเองร่วงไปครับแล้วโซเลสเองก็เหลี่ยมดีมาก มองข้างในครับในโบนิญ่าได้วิ่งมาแล้วเปิดมาตรงนี้โอ้โห ผ่านมา2คนนะครับผ่านพีรพัฒน์ด้วยทั้งที่จริงๆพีรพัฒน์ก็วิ่งตามมาตัดหน้าเราด้วย
วิสรุตครับทิ้งบอลยาวมามีเผลอเหมือนกันนะครับการท่าเรือดูดได้ดึงทศวรรษเลือกไหลมาลูกนี้ต้องสกัดทิ้งไปก่อนครับโอ้โหยังไม่รอดครับมาอีกทีหนึ่งวันเดอร์เดินกับศิวกรโยก แล้ววันเดอร์โอ้โหวันนี้อีกทีหนึ่งหลอกตายเลยครับวันเดอร์ปั้นเรียบร้อยครับโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับ1-1ครับตีเสมอแล้วครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับมาเดอร์ดุยลูกนี้ในการทำประตูครับ โอ้โหหลอกผู้เล่นของการท่าเรือเสีย เรียมไปเหมือนกันนะครับเปิดพื้นที่ให้เขาตรงนั้นแล้วได้ปั่นลูกนี้โอ้โหเข้าเสาไกลตามตีเสมอได้ทันควันเหมือนกันครับ ชูแบงค็อกยูไนเต็ดเปล่าๆเหมือนกันนะครับทางโค้ชแบน ดูครับหลอกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหหลอกขาดเลยครับแล้ว แต่งเพียงแค่ทีเดียวแล้วก็ยิงสวนเข้ามาเลยครับ โอ้โหดูครับ สุดๆเลยครับ มาเดอร์ดุย ทำท่าจะ พาบอลไปมุมกว้างนะครับแล้วตัดเข้ามุมแคบอีกทีหนึ่งแล้วยิงมาเหมือนจะโดนปลายมือของวรวุฒิด้วยนะครับแต่ก็เอาไม่อยู่ครับ
วียูจ่ายเข้ากลางมา คราวนี้จ่ายเสียไหมครับเอลตันมาเข้าทางบดินโยกแล้วตัดสินใจยิงโอ้โห หวาดเสียวเลยครับจังหวะนี้
โอ้โหจังหวะยิงลูกนี้ของบดินทร์ได้ลุ้นมากๆนะครับ
จตุรพัฒน์ต้องประคองทศวรรษ ฝากกลับมาที่ทริสตองโด ทศวรรษอีกทีหนึ่งบอลแรกไม่ดีแก้ไขสวยครับทริสตองโดดึงจังหวะหมุนหนีเข้าในโอ้โหเทิร์นสวยครับมีเวลาเปิดโอ้โหเปิดลูกนี้ คนละที่คนละทางเลยครับ
แต่จังหวะวนนี่ทำได้ดีมากแล้วนะครับทริสตองโด เดี๋ยวดูเกมโต้ของการท่าเรือบ้างครับ
ลุยขึ้นมาครับจตุรพัฒน์ หวดขึ้นบนมาถึงทางโซเรสครับ โซเรสเก็บกลับมา ตัดสินใจจะยิงเล่นเสาไกลครับประกรณ์เปรมพักเปลี่ยนขวางสนามมาสวยนะครับบอลได้ทางโกซุนกี สายมีเติม ต่อมาที่บดินทร์ผาลาบดินทร์ครับต้องระวังตัดโยกเข้าขวาเหมือนกันเข้ากลางโซเรส จริงๆมีประกรณ์รออยู่แต่ว่ายิงยัดเข้าไปครับ
แต่เข้าทำกันสวยแล้วครับตรงนี้ของการท่าเรือ
เจอกดดันต่อจากเตะมุมโค้งเข้ามาโบกลูกนี้โดนไม่เต็มครับโซเรส แล้วบดินทร์จะยิงยัดเข้าไปครับติดวิสรุตสุดท้ายก็ได้ตัวมา บอลของการท่าเรือครับประกรณ์ให้ฟิลิปโรเลอร์เอาแล้วครับเล็งโรเลอร์เปิดลูกนี้ได้ชาร์จโอ้โหติดบล็อกครับยังมีที่ซองโดมาตามได้ครับ ประกรณ์ครับโยนเข้าไปโอ้โหลูกนี้ได้ขึ้นเอลิสดอลลอร์นะครับถ้าเกิดโดนนี่ไม่น่าเหลือครับระยะแค่นั้น
โอ้ลอยมาแต่ไกลเลยครับเอเลดอลแต่โอ้โหขึ้นหม่งบอลโดนไม่เต็มศีรษะมาก กลายว่ามันเฉือนแล้วก็ไม่ตรงกรอบไปครับดูปกรณ์เปิดมาเสาแรกแล้วดูครับ โอ้โหลอยมาไกลมากครับ
ของเข้าในโดสายของโดออกมา วันเดอร์ดวลกันทางฟิลิปครับ ตัดเข้ามาวันเดอร์ซัดลูกนี้ ตรงกลาง หาบอลมาเอง ออกมาต่อที่คาร์เตอร์ ข้างในเป็นโดนะครับคาร์เตอร์ดวล1-1โยกหลบเอเลียสแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวครับ ลุยขึ้นมาปกเกล้า เอาแล้วครับช่องเปิดมาวันเดอร์ ปกรณ์ก็ต้องช่วยสอนเอเลียสด้วยนะครับ1-1ในเอเลียสอาจจะเอาไม่อยู่ให้ช่องนี้มาคาร์เตอร์เล็งแล้วผ่านโอ้โห มาเสาสองปีธิติพันธ์เข้า mark แล้วแต่ว่าเปิดลูกนี้หลุดออกไปเยอะครับหลบแล้วเปลี่ยนแกนบอลได้เลยมาที่พีรพัฒน์โนชยา ออกมาวันเดอร์ ข้างบนมีนะครับ แต่วันเดอร์เลือกเปิดเข้ามาคาร์เตอร์จะช้าเลยเอาเลยครับซ้ายของเฮแบร์ตี้ซัดลูกนี้โอ้โหเอามีฟองแล้วสุดท้ายจุดโทษนะครับ
โอ้โหเอเลดอลอครับน่าจะผู้ตัดสินเห็นเต็มตาครับ น่าจะแฮนด์บอลครับ ไมเบตี้เก็บตกหน้าปากประตูนี่โล่งๆเลยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่ง จับหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โห
โอ้โหชัดครับ
ครับ สกัดออกมาของโรเชล่ามาเข้าทางแต่งหนึ่งทีแล้วเนี่ยครับ แขนซ้ายของทางเอเลดอลอครับ ดู
อืม
ดูจากการ ยืนของเอเลดอลอแล้วก็การ แขนนี่ครับช่วยเต็มๆเลยครับ
เนี่ยครับ คือถ้าเห็นภาพอีกจังหวะอีกมุมจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเอามือไพ่หลังก่อนครับแล้วเสร็จแล้วพอเฮเบตี้ยิงเขายืดออกมาครับ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยยกแขนอาจจะไม่ได้สูงแล้วก็การสกัดยืดออกมาเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแต่ว่าผู้ตัดสินเห็นครับ
ครับ
เห็นตั้งแต่จังหวะมือไพ่หลังครับก็เลยรู้ว่าใช้มือออกมาช่วยในการสกัดบอล แบบนี้ชัดเจนครับ
ครับ การตัดสินใจของเขาต้องดวลกับทางวรวุฒิจะเป็นอย่างไรครับ
สำคัญเลยนะครับ จังหวะนี้ของทั้งสองทีมเลย หวังพึ่งบอลวุฒิศรีสุภาแล้วครับเฮเบตี้ชัวร์ไม่ชัวร์ยิงลูกนี้อ้าวไปแซงครับเราตามซ้ำ โอ้โหไม่ได้ครับ สุดๆไปเลยครับเกมนี้โอ้โห
โอ้โหอ่านใจเฮเบตี้เหมือนกันนะครับวรวุฒิเพราะว่าถ้าดู จากเกมที่แล้วเนี่ยเฮเบตี้ยิงทางซ้ายครับแล้วคงอ่านใจว่าวันนี้น่าจะเปลี่ยนใจและเปลี่ยนใจจริงๆครับโอ้โหยังตามไปตะปบทันทำให้เกมนี้ยังเท่ากันอยู่นะครับ1-1ยิงเต็มข้อของเฮเบตี้ครับไม่ผ่านทางวรวุฒิโอ้โห สำคัญมากๆนะครับ
ใช้แบบไหนนะครับ ชาปุยโยนลึกเข้ามาได้เทโตขึ้นมาโอ้โหโซเรสครับ
โอ้โหเปิดแม่นมากนะครับ เปิดลอยๆมาแล้วเข้าหัวทางโซเลส
วันเดอร์เห็นแล้วให้ไปที่อานนท์บอลตกใส่หน้าพอดีครับอานนท์ดึงเท้าซ้ายไหลกลับคืนมาวันเดอร์ ออกขวามาทิสตองโดข้างในกรอบเขตโทษโยนเข้าไปเฮเบอร์ตี้ไม่ได้ครับติดโกซุนกีแอนโทนีคาร์เตอร์ตีลังกายิงไม่โดนเตะทิ้งไปก่อนครับฟิลิปโรเลอร์ชาริลเล่นกับวรวุฒิโอ้ทำชิงจังหวะนี้ออกมาสวยนะครับโซเรสผ่านเข้ามาสกัดเอ้าโอ้โหไปโดนธนาสิทธิ์ครับยังดีบอลไม่ตรงกรอบครับ
เกือบจะได้ส้มหล่นเหมือนกันนะครับธนสิทธิ์
โอ้โหคำถามคือทำไมไม่เล่นแบบนี้แต่แรกนะครับโอ้แต่มาแล้วครับแรกอีกแล้วคาร์เตอร์จี้เข้าไปคาร์เตอร์เล็งแล้วซัดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห ซัดด้วยขวาลูกนี้เหินข้ามคานออกไปไกลนะครับ
มาต่อครับ ขวามาอานนท์บอลแรกนี้อยู่นะครับโยกเข้ามาถึงเส้นหลังผ่าน
ยังตามมาบล็อกไว้ได้สวยเลยนะครับวรวุฒิมือไปผลักด้วยครับจะกดบอลเล่นเร็วเลยแล้วผู้ตัดสิน ตอนนี้จบเกมการแข่งขันนะครับเสมอกันไปครับทางแบงค็อกยูไนเต็ดกับการท่าเรือนะครับเสมอกัน1-1นะครับ
และทั้งหมดคือการถ่ายทอดในวันนี้ทางททบ 5 HD1 แล้วก็แอปพลิเคชัน AIS Play ผมวรปัตร อรุณภักดีและคุณเกือกชัยคุณโทลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ